สวัสดีค่ะทุกคนสาวอุบล เจ โอ หนึ่ง Official เนาะพาทุกคนนั่งรถชมบรรยากาศค่ะทุกคนคะที่นี่ระยองเนาะป๊าดคลื่นแรงมากสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเป็นวันหยุดเนาะ ลูกค้าก็จะเยอะค่ะพี่น้องคะจะมานั่งเล่นชิวๆตรงนี้แต่เหมือนพายุเข้าเนาะมันจะเงียบแล้วค่ะเป็นวันธรรมดาค่ะเราถือโอกาสพาทุกคนขี่รถชมวิวพี่น้องค่ะบรรยากาศ แยก พี เอ็ม วาย ค่ะทะเล พี เอ็ม วาย มันเอิ้นว่าอย่างก็เอ่อ พี เอ็ม วาย หาดแสงจันทร์ใช่ทุกคนค่ะที่นี่หาดแสงจันทร์ทางที่จะไปหมูกระทะค่ะพี่น้องค่ะเต็มเตาหมูกระทะเนาะจะอยู่ข้างหน้านี่แหละทุกคน บรรยากาศฟินๆเนาะ ถึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศ หาด หาดแสงจันทร์ระยองทุกคนค่ะ หาดแสงจันทร์ระยองที่จะไปแยกนางแหลมเนาะ เรา มีเวลาว่างเราก็เลยพาทุกคนมา ชมบรรยากาศค่ะพี่น้องคะมาเที่ยวได้นะคะที่นี่ระยองเนาะสาวอุบล เจ โอ หนึ่ง Official ว่างก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวทะเลค่ะ พาพี่น้องชมบรรยากาศวันนี้ก็จะเงียบหน่อยเพราะว่าเป็นวันทำงาน เอารถเข้าศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะก็เลยมีโอกาสเดินพาทุกคนชมทะเลคลื่นแห้งเลยนี่ เล่นน้ำไม่ได้นะคะทุกคนเมืองดอกผักบุ้ง ดอกผักบุ้งก็สวย ทุกคนนี่คือผักบุ้งทะเลค่ะ กินไม่ได้เด้อทุกคนถือฝนกันเลย มาเจาะไปแจะอันนี้คือดอก บานแล้วก็ตูมเนาะสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ เพื่อนหาปลากันไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าเนาะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ชิวๆริมทะเลค่ะทุกคน ก็เสียมานั่งเลยล่ะค่ะปูเสือนั่ง ห่อข้าวมากินได้แต่ว่าตอนเย็นก็จะมีร้านอาหารฝั่งคุณเนาะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นแหลมเจริญ พายุมาฝั่งนั้นก็จะเป็นนิคมมาบตาพุดค่ะโรงไฟฟ้าทุกคน บรรยากาศสวยๆแบบนี้แหละน้ำทะเลแห้งแต่เล่นไม่ได้นะถ้าปักธงแบบนี้เพราะน้ำมันลึกทุกคน อันตรายเนาะ ชมบรรยากาศ สวยๆพาฟังเสียงคลื่นค่ะพี่น้องคะทะเลบอกให้เราสู้ๆเนาะ สู้ต่อไปค่ะพี่น้องค่ะที่นี่ หาดแสงจันทร์ระยองค่ะ ลมแห้งค่ะพี่น้องค่ะดีนะใส่อันนั้นใส่อันแว่นตา ใส่แว่นตาเราก็เลยอยู่ได้ตรงนี้วิวบรรยากาศสวยๆแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ สาวอุบล เจ โอ หนึ่ง Official พาเที่ยวระยองมาเที่ยวระยองค่ะพี่น้องค่ะอาหารโรงแรมที่พักแหล่งที่ท่องเที่ยวเยอะมากอันนี้เป็นหาดเอ่อเลียบชายทะเลค่ะพี่น้องค่ะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ฟินๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะฝากสาวอุบล เจ โอ หนึ่ง Official เนาะฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆบ๊ายบาย